หยุดสัมพันธ์ 17 ปี YG ออกแถลงการยุติสัญญาของซานดาร่า YG Entertainment นะครับ ค่ายเพลงชื่อดังของประเทศเกาหลีได้ออกมาโพสต์แถลงการประกาศยุติสัญญาของนักร้องสาวนะครับซานดาร่าปาร์คโดยแถลงครั้งนี้นะครับวันที่ 14 พฤษภาคมนะครับ โดยระบุว่า ฉันขอแสดงความขอบคุณจากใจจริงต่อซานดาร่าปาร์คที่ร่วมงานกับ YG ด้วยศรัทธาและความรักเป็นพิเศษตลอด 17 ปีที่ผ่านมา นี่เป็นการประกาศว่าสัญญาพิเศษระหว่าง YG Entertainment กับซานดาร่าปาร์คหมดลงแล้ว YG สนับสนุนและความท้าทายของซานดาร่าเสมอ และจะช่วยต่อไปจนกว่าเขาพร้อมที่จะเริ่มต้นงานใหม่นะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตาม